ดวลข้ามรุ่นนะครับผม iPad ตัวท็อป iPad Pro ปี 2021 นะครับผม
ประทะกับรุ่นเริ่มต้นราคาเบาๆนะครับ iPad Gen 8
มันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดวลให้ฟังครับ โอเคครับผมก็ถือว่าเปิดตัวใหม่นะครับ
ครับ
เอามาจับยำมาดวลทุกรุ่นเลยนะครับ
ดวลทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่จัดหมดแล้วนะรุ่นนี้
โดย ใช่ครับ โดยเฉพาะกับใน รุ่นที่มันแตกต่างกันสุดขั้วนะครับเขาเรียกว่ารุ่นราคาเบาสุดนะครับ
เบาสุดเลย
กับรุ่นที่มันท็อปสุดนะครับ
ท็อปสุดครับ
ว่าความแตกต่างเนี่ยนอกจากราคาแล้ว
อือฮึ
ไอ้ราคาที่มันแตกต่างมันได้อะไรเพิ่มเข้ามาเยอะแยะขนาดนั้นจริงหรือเปล่า
อันนี้จะเป็นในเรื่องของสเปคก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีเครื่องจริงเครื่องจริงไม่มาครับ
ใช่ครับรีวิวทิปนั่นเองนะ
รีวิวทิป
<laughs> ไม่ทิปหมดนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ออกมาแล้วก็
นี่
อันนี้ยังมีเรายังมี iPad อยู่นะครับผม
ใช่อันนี้ก็ใช้งานจริงๆกันมานะครับ
iPad Gen 8 อยู่ นะครับให้น้องเล็กก่อนละกันว่าสเปค้ของน้องเล็กเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม
ได อย่างแรกเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับตัวของ iPad Gen 8 นะครับจะมีหน้าจอที่เป็นแบบนี้มันไม่ได้เป็นแบบเต็มขอบเต็มจอเหมือนแก๊ง iPad Air 4 หรือว่าแก๊ง Pro ยังเป็นหน้าจอแบบเดิมอยู่นะครับ
ขนาดหน้าจออยู่ที่
อยู่ที่ 10.2 นิ้ว
10.2 นิ้วแล้วนะครับผม
ครับผมแล้วก็จะมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของหน้าจอแบบนี้ก็คือปุ่มโฮมที่อยู่ด้านใต้เอาไว้สแกนนิ้วได้นะครับ
เป็น Touch ID นะครับสแกนนิ้ว่มีปุ่มโฮมแบบนี้อยู่นะครับผมเพื่อสแกนลายนิ้วมือเหมือนรุ่นมีอยู่2รุ่นสุดท้ายแล้วที่หน้าตายังเป็นอย่างเงี้ยนอกนั้นเขาไปเต็มขอบเต็มจอหมดแล้วนะ
ใช ใช่เขาหนีไปหมดแล้ว
นะครับผมก็มี Gen 8 กับ iPad mini เนี่ยแหละ
อือฮึ
mini 5เนี่ยที่ยังมีดีไซน์แบบนี้อยู่นอกนั้นไปแบบทรงแบบโค้งขอบตัด
หน้า โค้งขอบตัดหน้าจอเต็ม
หน้าจอเต็มโค้งขอบตัดแล้ว
อือฮึ
กันหมดแล้วนะครับผม
อันนี้คือขอบจะเป็นแบบมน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 ลับๆตรงนี้หน่อยนะครับ
นะครับผมในฝั่งของ
ครับ
iPad Pro ปี 2021 นะครับผมมีมาให้อยู่ 2 รุ่นอยู่แล้วแหละหน้าจอเนี่ยของ iPad Pro ส่วนใหญ่เขาจะมี 2 ขนาดให้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับผมแล้วก็ 12.9 นิ้วนะครับผมจริงๆแล้วในเรื่องของขนาดหน้าจอต้องมาพูดกันอีกหน่อย
ครับ
ในเรื่องของประเภทของหน้าจอของเขาด้วย
อ๋อ
จอภาพของ iPad Gen 8 เนี่ยจะเป็นจอภาพแบบ
เขาชื่อว่า Retina เฉยๆครับ Retina เฉยๆ
Retina เฉยๆเลยนะฮะ
ถ้าให้เปรียบก็คือเป็นเทคโนโลยี IPS นั่นเอง
ครับเป็นจอแบบ IPS นะครับผม
ใช่ครับ
ก็ในฝั่งของ iPad Pro เนี่ยจะเป็นจอแบบ Liquid Retina
อือหือ
นะครับผมถามว่าแตกต่างกันยังไงเนี่ยถ้าเป็น 11 นิ้วเนี่ยเป็น Liquid Retina นะครับผมแล้วก็เป็นหน้าจอ
อืม
Panel IPS เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นหน้าจอแบบขนาดหน้าจอ 12.9 นิ้วจะใช้เป็น Liquid Retina XDR แล้วนะครับผม
เติม XDR ขึ้นมา
XDR เข้าไปมันไม่ใช่เติมแค่ชื่อแต่ว่ามันเปลี่ยนประเภทหน้าจอด้วยมันเป็นหน้าจอแบบเขาเรียกว่า Mini LED ซึ่งให้สีสันที่มันสวยสดงดงามมากกว่า
อื ม
นอกจากนี้แล้วเนี่ยหน้าจอแบบ iPad ทั่วไปกับ iPad Pro เนี่ยต่างกันยังไง
อืม
ไอตัวของ iPad รุ่น Gen 8 Gen 7 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ความหนาของหน้าจอมันจะหนากว่า
อ่าฮะ
มันจะมีแกลบของหน้าจอนิดนึง
มันจะเป็นช่องว่างระหว่างตัวกระจกจอกับตัวของชั้นจอจริงๆอ่ะมันจะมีช่องว่างระหว่างตรงนั้นนิดนึงเนาะ
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ครับผม ก็ในตัวของช่องว่างตรงนี้ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไร ใช้งานได้ปกติเลย
อืมอืมอืม
แต่แค่ว่าถ้าเคยใช้แบบหน้าจอของ iPad Pro มาก่อนนะ iPad Pro นะครับผมหน้าจอมันจะแนบชิดกับไอตัวกระจกเลย
อืม
เวลาเราจะโหลด Apple Pencil ไปเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าเขียนบนหน้าจอจริงๆ
อ่าฮะ
แต่ ไอ Gen 8 มันเขียนจะให้ความรู้สึกเหมือนเขียนบนกระจกนิดนึงมีความ
มันจะลอยลอย
ลอยนิดนึง มีแบบลอยๆนิดนึงนะครับผม
ครับผมหรือเรียกง่ายถ้าเป็นในสเปคนะครับก็จะเรียกว่าหน้าจอแบบ Full Lamination
โอเคนะครับผม นอกจากนี้ใน iPad Pro เนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า ProMotion นะครับลดแลกแจกแถม 50% ไม่ใช่นะฮะเขาเรียกว่ารองรับการ
อือหือ ไม่ใช่
refresh rate ของหน้าจอสูงสุดอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์
อือหือ
นะครับผม แต่ว่าในฝั่งของ
หือ
iPad Gen 8 ยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มี
นอกจากนี้ Liquid Retina หรือ Liquid Retina XDR เนี่ยยังรองรับหน้าจอแบบ P3 ด้วย คือแสดงสีสันเฉดสีออกมาได้สวยสดมากกว่า
อืม สีกว้างกว่าคมชัดกว่านะครับ
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็รองรับฟีเจอร์แบบ True Tone
โอ้โห
True Tone ก็คือเราไปอยู่ในแสงแบบไหน อยู่ในแสงเหลืองหน้าจอก็จะปรับให้มันดูเหลือง อยู่ในแสงขาวหน้าจอก็จะปรับให้มันดูขาว เอาไว้แบบอ่านอีบุ๊กสบายตานะครับผม ดูรูปดูอะไรต่างๆ
อืม
สบายตา
โอ้โหมีเยอะเหลือเกิน
นะครับผม
ส่วนของ 78 ที่พูดมาเมื่อกี้เลยไม่มีสักอย่าง
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่มี
นะครับผม
มีอย่างเดียวเคลือบสารกันรอยนิ้วมือ
ปะโถนะแล้วก็ถ้าให้ดูตามสเปคอีกนิดนึงก็คือเรื่องของความสว่างสูงสุดตัว Gen 8 จะทำได้อยู่ที่500 นิต อาจจะสู้แสงแดดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ว่าถ้าเป็น iPad Pro ปี 2021 เนี่ยหน้าจอ 11 นิ้วเนี่ย แสงสว่างอยู่ที่ 600 นิตต่างกันแค่ 100 แต่ถ้าไป
100
12.9 เนี่ย ต่างกันค่อนข้างเยอะเลย มันสามารถดันได้สูงสุดอยู่ที่ 1,600 เลย
อื
ต่างกัน 1,000 กว่า
ม
แสงจะสว่างกว่ามากเลย
อืม
แต่ถ้าพูดถึงความละเอียดพิกเซลเนี่ย 264 ppi เท่ากันนะ
เท่าๆกัน
เม็ดพิกเซลเนี่ยความละเอียดเนี่ยอาจจะเท่ากันเลยนะครับผม มาดูในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับผมกล้องตัวของ
อืม
iPad Gen 8 เป็นไงบ้าง
อ๋อน้องน้องมีอยู่กล้องเดียวโดดเด่นอันเล็กๆจิ้วๆด้วยนะครับผมเป็นกล้องเลนส์วายความละเอียด8ล้านพิกเซล
8ล้านพิกเซล โอ้ยไม่ต่างกัน ถ้าเป็น iPad Pro เนี่ยมันมี 2 กล้อง
นะฮะ
มันมีความ 2 กล้อง แต่กล้องนึงอ่ะ 10 ล้านพิกเซล
อ่า
ง่ายคือกล้องเลนส์ ultra wide นะครับผม ส่วนอีกกล้องนึงเนี่ยเป็นเลนส์ wide เฉยๆ
อ่าฮะ
นะครับ อยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล
อ่าฮะแต่ไอเรื่องภาพนิ่ง อาจจะ ความละเอียดไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่เรื่องโทนภาพโทนอะไรเงี้ยน่าจะออกมาต่างกันอยู่
น่าจะต่างกันเยอะอยู่ น่าจะต่างกันเยอะ
ใช่
เพราะว่าโทนสีปรับโทนสีอะไรต่างๆ คือเขาเรียกว่าชิ้นเลนส์มัน
คนละแบบ
ความละเอียดใกล้ๆกันแต่ชิ้นเลนคนละแบบเลยนะ
อืม
สีสันมันออกมาจะเก็บสีได้ดีกว่าเซนเซอร์ที่รับมันก็อาจจะรับได้ดีกว่า การถ่ายวิดีโอเนี่ยของตัว iPad Pro เนี่ยรองรับ 4K ด้วยนะครับผม 4K 60 เฟรมต่อวินาทีเลยนะสูงสุดนะ
โอเค โอ้โห <coughs> แล้วก็รองรับแบบ HDR ด้วยใช่ไหม
ถ่าย HDR ได้
ครับส่วน
นะครับผม
ของน้อง Gen 8 ถ่ายวิดีโอได้แค่ Full HD 30 frame rate อีกต่างหาก
ครับ
โอ้โห
คือเหมือนไม่เน้นวิดีโอแล้วล่ะ
ไม่เน้นแล้วล่ะ
นะครับผม เอามาเล่นแอปเล่นอะไรมากกว่า พอให้อัดวิดีโอได้
พอ ให้อัดวิดีโอหรือถ่ายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะวิดีโอคอลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายหน่อย
ครับผม
นะพอมีให้เล่นได้
ในส่วนของการบันทึกเสียงนะครับ บันทึกเสียงใน iPad Pro เนี่ย บันทึกได้แบบสเตอริโอด้วย แล้วก็
แยกซ้ายขวา
ใช่ แยกซ้ายขวาได้เพราะอะไร เพราะเขามี 4 ลำโพงไงครับผมiPad Pro มี 4 ลำโพง
ส่วนน้อง Gen 8 มีอยู่2ลำโพงนะครับอยู่แค่ด้านใต้แค่นี้อย่างเดียว
ใช่ใช่ เอาจริงนะ ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้งาน iPad Pro มาก่อน อาจจะไม่รู้สึกอะไรมากมายนะ คนที่ใช้อันนี้ก็อาจจะชิน
ชินไปก็รู้สึกถ้าแบบเป็นแก๊ง iPhone รุ่นแบบเก่าๆหน่อยก็จะออกมาข้างใต้ปกติอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย
ใช่จะไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> ใช่ มาดูในส่วนของกล้องหน้ากันบ้าง
โอ้โห
นะครับผม iPad Gen 8 อ่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างขอสเปคหน่อย เล่าให้เขาฟังว่ากล้องหน้าของ iPad Gen 8 มันคือเท่าไหร่บ้าง
นี่เราอย่าไปอายนะครับสเปคกล้องหน้าของ iPad Gen 8 ความละเอียดอยู่ที่ 1.2 ล้าน
<laughs> ไม่ใช่ 12 ล้านนะครับ 1.2 ล้าน
1.2 ล้านนะครับ
<laughs> คือไม่เน้นแล้วล่ะ คือพอให้มัน FaceTime ได้ จะไม่ใส่มาให้มันก็ดูกระไรอยู่นะครับ
แต่แบบมันก็พอถูๆไถๆไงใช่ไหมพอไหวอยู่
ก็ พอดูไถๆพูดถูไถๆแต่ว่าถ้าใน iPad Pro เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล
อือหือ
นะครับผม อย่าไปว่าถึงเลนส์รับแสงอะไรอย่างเงี้ยเลย ยังไงก็ต่างกันเยอะอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไอตัวของ iPad Pro เนี่ยมีกล้อง True Depth ด้วย เอาไว้วัด เขาเรียกว่าชัดตื้นของวัตถุที่ถ่ายด้านกล้องหน้านะครับ เอาไว้ทำแบบเขาเรียกว่า Animoji ได้หรือถ่าย Portrait ได้นะครับผมถ่าย Portrait ที่กล้องหน้าได้
พวกโหมดสตูดิโอแบบ live studio สีนู่นนี่นั่นอันนี้สามารถทำได้หมด
ใช่ครับผม นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่าเขาเรียกว่า Center Stage สามารถ support ให้คนเนี่ยอยู่ที่กลางจอได้
อือหือ
เวลา FaceTime อะไรอย่างเงี้ย ตัวกล้องมันจะซูมให้เราอยู่กลางจอตลอดเวลานะครับผม แอปอื่นก็ใช้ได้นะ แต่อาจจะต้องรอให้คนเขียนแอปอ่ะเขียนโค้ดมา support ตัวฟีเจอร์นี้นิดนึง
ก็ต้องรอสักพักหนึ่งแล้วกันกว่าจะได้ใช้กันในแอปอื่นแต่ช่วงนี้ถ้าได้ซื้อ
นะครับผม ใช่ เปิดมาปุ๊บใน FaceTime ใช้ได้แน่นอน
FaceTime ใช้ได้
ใช่ครับผม
อ่าฮะ
ส่วนของชิปกันบ้าง
อ่าฮะ
นะครับผม ชิปของตัว iPad Gen 8
ตัวนี้ใช้เป็นชิป A12 Bionic นะครับถ้านับอยู่ตระกูล iPhone ก็อยู่ในตระกูล iPhone XS XS Max กับ XR
ครับ ครับผม
อยู่ในแก๊งนั้น
เป็นเรื่องที่หล่อที่สุดละในของ iPad Gen 8 นะครับ ชิปดูหล่อมากเลยนะ มันต่างกันไม่เยอะ เพราะว่าชิปที่แรงที่สุดในฝั่งของ
ใช่
mobile ตอนนี้ ของมือถือมัน A14 นี่ A12 ต่างกันไม่เยอะไม่ได้นานมาก
A14 อือฮึอือฮึ
ขยับจากอันเดิมมาตั้งโอ้ A10 อะ A10 นี่นานมากแล้ว
ห่างสองรุ่นเลยนะก็คือแรงขึ้นมาเยอะเลย
ใช่นะครับ ในฝั่งของ iPad Pro ปี 2021 นะครับผมใช้ชิป M1 แล้วนะครับ
อืม
M1 ก็แรงมาก แรงแบบ
แรงแรง
อย่าไปเทียบถึงเปอร์เซ็นต์ที่มันแรงกว่า A12 เลย
<laughs>
ชิป M1 เนี่ย
อ่า
มันแรงกว่าในฝั่งของชิป A12Z อยู่หลายขุมประมาณ 70-80%
อ่าฮะแล้ว
นะครับผม และ A12Z อ่ะก็แรงกว่าตัวของ A12 ปกติประมาณ 70-80% นะครับ
ก็เท่าทบกันไปกี่เท่าก็ไม่รู้แล้วนะ
ทบกันเยอะเลยนะครับ ทบกันเยอะเลย เพราะฉะนั้นเรื่องความแรงนี่ไม่ต้องห่วง
อือฮึ
ว่า M1 เนี่ยแรงกว่า
นั้นเหลือๆอยู่ละ
แต่ว่า A12 มันคำถามก็คือ A12 เนี่ยพอไหม
ณปัจจุบันตอนนี้มันก็
ซึ่ง
โอเคนะทำงานได้หลากหลายอะพื้นฐานอะที่เราจำเป็นต้องใช้งานอะครบอยู่ละกับ A12 อ่ะ
ซึ่งอยากจะบอกว่า iPad Gen 8 เนี่ยเพิ่งเปิดตัวปลายปี 2020ไม่ต้องห่วง
อืม
เพราะว่า Apple ก็คงคำนวณมาแล้วว่ามันยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับถามว่า A12 แรงไหมก็ยังแรงอยู่
อือฮึอือฮึ
iPhone XS XR แรงอยู่ไหม แรงอยู่เล่นเกมได้อะไรอย่างเงี้ยสบายนะครับผมไม่ต้องห่วง
แรง
แต่แค่ว่าเอาไปเทียบกับตัวท็อปแล้วมันรู้สึกว่ามันห่างชั้นกันเยอะแค่นั้นเอง
ห่างชั้นกันเฉยๆถ้าอยู่เดี่ยวๆก็คือสู้ได้สู้กับหลายๆที่เลยแหละ
เพื่อไม่ สู้ได้สู้ได้ ถ้าไปเทียบกับแท็บเล็ตแบรนด์อื่นๆเนี่ยไอตัว iPad Gen 8 เนี่ยโอ้ถือว่าแรงมากเลยนะ
อืม
นะครับผมลื่นๆเลยนะฮะมาดูในส่วนของ Accessory ไหม
อ่าฮะอ c เซสซอรี่แล้วกันดูว่ามีอะไรมาช่วยให้มันดู <laughs> ดีขึ้นมาได้บ้างของ iPad Gen 8 สามารถใช้คู่กับดินสอ Apple จะเรียกปากกาก็ไม่เต็มปาก เรียกว่าดินสอ Apple Pencil รุ่นที่1นะครับผมก็จะเป็นรุ่นที่มันเวลาชาร์จจะต้องเอามาเสียบกับด้านใต้ของตัว iPad อ่ะ
ครับผมก็ใช้เป็น
อืม
Pencil รุ่นแรกนะครับผม
ใช่ครับ
ก็ iPad Pro นะครับใช้เป็น Pencil รุ่นที่2แล้วนะครับ
อืม
ก็ Pencil รุ่นที่2มีมันดียังไง
อือฮึ
ดีกว่าในแง่ของการที่ มันมีแม่เหล็กสำหรับการยึดติดกับตัว iPad ได้เลยนะครับแล้วก็ระหว่างที่มันยึดติดความเจ๋งก็คือมันชาร์จแบตเตอรี่ของ Apple Pencil ได้ตลอดเวลาที่มันยึดอยู่
เราจะใช้ก็เต็มไปเลย
มันทำให้ ใช่มันทำให้การทำงานเนี่ย work มากๆเวลาอยากหยิบมาใช้แบตเต็มตลอดมันจะแตกต่างกับตอึนที่สมัยที่ตี๋โอเคยใช้รุ่น
อือฮ
iPad Pro ที่มันยังเสียบปากกาอะไรอย่างนี้อยู่เนาะ
อ๋อ
มันจะต้องหยิบมาชาร์จแป๊บหนึ่งอะ
อือฮะอือฮะ
ถ้าบางทีเราไม่ได้ใช้ปากกานานมันแบตมันหมดอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเสียเวลาในการรอชาร์จแป๊บหนึ่งประมาณนั้นนะครับผม
อืม ส่วนในเรื่องของคีย์บอร์ดที่สามารถใช้ด้วยกันกับ iPad Gen 8 ได้ก็จะเป็นตัวของ Smart Keyboard เฉยๆที่มีแค่แป้นพิมพ์เบาๆ
ครับผม
อือฮึ
คือ iPad Pro ปี 2021 นะครับผมสามารถใช้กับ Magic Keyboard ได้ แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
Magic Keyboard ที่ซื้อมาปีที่แล้วนะครับ ไม่สามารถใช้กับตัว iPad Pro ปี 2021 ขนาดหน้าจอ 12.9 นิ้วนะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะ เพราะว่าตัวเครื่องมันหนา พอมันหนามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันปิดได้ไม่สนิทนะครับ
เออเออเออ
อันนี้ต้องซื้อใหม่ <laughs> ใครที่เพิ่งซื้อมาปีที่แล้วแล้วอยากอัปเกรดมาเป็น iPad Pro ปี 2021 เนี่ย
เราคิดว่าไหนๆก็มีอยู่ละใช้ด้วยกันเลยละกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องซื้อใหม่นะฮะ
ส่วนในเรื่องของการยืนยันตัวตนหรือระบบความปลอดภัยอันนี้เมื่อกี้แต่ไอ้เกริ่นๆไปละในตัวของ iPad Gen 8 ว่าใช้การสแกนนิ้วหรือว่า Touch ID ได้แค่อย่างเดียว
นะครับผมใช่แต่ว่าจริงๆเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มากกว่านะ
ใช่
<laughs> ถ้าใน iPad Pro เนี่ยมันจะใช้เป็น Face ID หมดแล้วนะครับผม
อ่าฮะ
ในปี 2021 ก็เป็น Face ID ซึ่งเป็นรุ่นเดิมๆนั่นแหละที่ใช้นะครับผมมันสแกนลายสแกนใบหน้าแบบว่า
อืม
3 มิติอ่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นไฮไลท์ในของ iPad Pro ปี 2021 กันบ้างนะครับนั่นก็คือในฝั่งของเรื่องการเชื่อมต่อ
ครับ อือฮึ
นะครับผมเรื่องการเชื่อมต่อเนี่ยของ iPad Pro เนี่ยใช้เป็น Wi-Fi 6 แล้วนะครับผม Wi-Fi 6 ไม่พอรองรับ
อืม
5G ด้วยนะฮะ
ครับ อ๋อตัวของ Gen 8 นะครับเป็น Wi-Fi 5 ใช้ได้แค่ 4G แล้วก็อาจจะมีลึกขึ้นมาอีกนิดนึงก็เรื่องของ Bluetooth ตัวนี้ยังเป็น Bluetooth เวอร์ชัน 4.2 อยู่
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีประมาณ
นานแล้วนานมากๆนานมากนานมาก
3-4ปีที่แล้วนะ จนบลูทูธจะไปบลูทูธ6กันอยู่แล้วล่ะ
คือเขาจะหนีไปนู่นหมดแล้วอ่ะ
<laughs> นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร
เริ่มต้นไง
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันในเรื่องของพอร์ตกันบ้าง
ครับ
นะครับผมพอร์ตตัวนี้ก็เป็นพอร์ตที่
เขาเรียกว่าเป็นพอร์ตลิขสิทธิ์พอร์ตเอกสิทธิ์พอร์ตที่
เก่ากว่าบลูทูธอีก
อุตส่าห์พยายามจะชูให้น้องแล้วนะ
บลูทูธว่าเก่าแล้วนะครับพอร์ตตัวนี้เก่ากว่าอีกนะครับ Lightning นะครับมีการเปิดใช้มาตั้งแต่ iPhone
โอ้อย่างนาน
5 iPhone 5 นี่มาตอนประมาณปี 2013นะครับผมเอ้ยปี
13
2012 ก็นานฮะนานยังไม่เปลี่ยนเลยนะ
ยังไม่เคยเปลี่ยน
iPhone ก็ยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ว่าใน iPad Pro ปี 2021 เนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็น USB-C นะครับผมจริงๆใช้ USB-C มาตั้งแต่ 2018 แล้ว
อือฮึ
แต่ว่าในรอบปี 2021 เนี่ยใช้ USB-C เป็นพอร์ตแบบ Thunderbolt นะครับ
เฮ้ย
Thunderbolt 4 นะครับผมตรงนี้มันจะให้ความเร็วแบบเร็วมาก
ในการส่งข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ขนาด ในการส่งข้อมูลใช่ครับอ่ะก่อนไปดูราคามีกี่สีครับเนี่ย
มีอยู่3สี
สามสีสามสี
มีสีเงิน สีเทา Space Gray แล้วก็สีทอง
ครับผม ในฝั่งของตัว iPad Pro นะครับผมมีสี Space Gray นะครับเทา Space Gray แล้วก็สี Silver นะครับสีเงิน
อือหือ
นะฮะมีอยู่ มาดูในเรื่องของที่มันชนะไหมฮะ
แล้ว
ราคาครับราคา
นี่อันนี้ชนะแน่นอนนี่ต้องขิงต้องขิงต้องขิง
เท่านั้น ราคาชนะแน่นอนครับตัวความจุเริ่มต้นของ iPad Pro นะครับผม 11 นิ้วเนี่ยความจุเริ่มต้นอยู่ที่ 27,900 บาทนะครับผมในความจุของ
อ่าฮะ
iPad Pro 12.9 นิ้วนะครับผมปี 2021 เนี่ยความจุเริ่มต้น 128 กิกอยู่ที่ 37,900 บาท
ครับ
นะครับผม
ส่วนตัวของ Gen 8 เริ่มต้นอยู่ที่ความจุ 32 กิกนะครับราคาอยู่ที่ 10,000 กับอีก 900 บาทแต่ด้วยความที่รู้สึกว่า 32 กิกนี้ณปัจจุบันมันจะเริ่มน้อยไปหน่อยเนาะ
น้อยไปละน้อยไปละ
น้อยไปหน่อยน้อยไปหน่อย
น้อยไปมันเหมาะสำหรับคนที่แบบจดงานอย่างเดียวอ่ะหรือไม่ก็ซื้อ
อืม
iCloud แต่จริงๆไม่ก็ยังไม่แนะนำให้ใช้นะ
อืม ไม่แนะนำถ้าแนะนำก็อาจจะเป็น128กิกอันนี้จะอยู่ในราคา
ใช่
13,000 กับอีก 900 บาท
ใช่ครับผม
ถ้าจะซื้อก็เป็นตัวนี้128กิกดีกว่า
ซึ่งเป็นความจุแบบเต็มแม็กแล้วสำหรับ
เต็มแม็กแล้วนะ
Gen 8 นะ ถ้า iPad Pro นะครับมีความจุอยู่ตั้งแต่ 128 256 512 กิก1เทราไบต์
โอ้โห
ไปจนถึง2เทราไบต์แล้วนะครับผม
ให้เลือกหลากหลาย
ให้เลือกหลากหลายมากแล้วก็ความจุสูงมากและที่สำคัญนะครับผมความจุของตัวเลือก1เทราไบต์กับ2เทราไบต์นะครับจะได้แรมมา16กิกด้วย
อื
สูงมากๆในฝั่งของ
ม
iPad นะครับผม
ในเรื่องแรมอันนี้เหมือนตัวนี้จะได้แค่ประมาณ3มั้ง
2กิก3กิกนั่นแหละประมาณนั้นนะครับต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะก็ในฝั่งของ
3 กิกจำไม่ได้เหมือนกัน
cellular Wi-Fi cellular ที่แบบรองรับ 4G 5G เนี่ยราคาก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ 4-5 พันโอเคอันนี้เป็นสเปคฉบับสเปคนะครับผมจะว่ารีวิวทิปครึ่งๆก็ไม่เชิงนะ <laughs> เพราะว่ามันยังไม่เปิดขายไง
คือ นิดนึงนิดนึง ถ้าเปิดขายเราก็ซื้อมารีวิวก็ได้
ถ้าเปิดขายเดี๋ยวซื้อมารีวิวแล้วก็มาเทียบหน้าจอให้เห็นเลยว่ามันสีมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับผมรอเลยแต่ว่าขอมาคุยกันในแง่ของแล้วใครที่เหมาะสำหรับซื้อ iPad Gen 8 กับใครที่เหมาะสำหรับซื้อ iPad Pro ปี 2021 กันดีกว่านะครับผม
อืม อ่ะ ของตัว Gen 8 แต่ไอ้มองว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่
อืม
หรือว่ากำลังแบบอยู่ในมหาลัยนิดๆหน่อยๆที่มันจำเป็นต้องเอามาจดงานอะไรเงี้ยเลคเชอร์ต่างๆด้วยราคาที่มัน
อืม อืม
เอื้อมถึงได้ง่ายด้วยนะครับกับสเปคที่มันยังโอเคแบบอยู่ในระดับที่มันยังพออัปเดตไปได้เรื่อยๆนะโอเคกับตัว
อืม อืม
Gen 8 ก็ยังถือว่าน่าจะเป็นรุ่นที่เหมาะอยู่
อืม อืมสำหรับตี๋โอนะ อยากจะแนะนำให้ทุกคนแบบว่าที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ที่ iPad Pro มันมี
อืม
แนะนำคนที่อยากได้ iPad นะแนะนำเป็นรุ่นนี้หมดเลย อยากให้ลองไปใช้ก่อน ฟังจากสเปคแล้วมันรู้สึกแตกต่างก็จริง แต่ถ้าคุณไม่เคยใช้ตัวที่มันสูงๆมาสเปคแบบระดับโปรมาใช้ตัวเนี้ย บางทีคุณอาจจะมองไม่เห็นข้อเสียมันเลยก็ได้
อืม
อย่างเช่นหน้าจอที่มันมีความหนาอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบหน้าจอแบบ refresh rate 120 เฮิร์ตซ์อ่ะใช้อันนี้ก็ชิน แถมยังประหยัดงบประมาณตัวเองได้ด้วย แต่ถ้าวันหนึ่งใช้แล้วรู้สึกว่า เอา iPad ไปหาเงินได้ ถ้าสมมติยิ่ง processor ยิ่งชิปที่มันเร็วขึ้น แล้วเราจะทำผลงานออกมาได้รวดเร็วกว่าเดิมทำงานออกมาได้เยอะขึ้นจำนวนชิ้นเยอะขึ้น สร้างกำไรให้เราได้เยอะขึ้นเงี้ยโอเค ค่อยขยับออกไปอีกเป็น iPad Pro ก็ได้ ในช่วงนี้ก็ save เงินไว้ได้ก็ save ไว้ ในส่วนของเรื่องสีสันหน้าจอมันอาจจะเป็นส่วนเล็กๆ น้อยๆ สุดท้ายเอามาปุ๊บมันใช้ Apple Pencil ได้ไหม พิมพ์คีย์บอร์ดได้ไหม
ได้ อืม
เอามาวาดรูปเอามาจดงานได้ไหม แอปพลิเคชันมันใช้เหมือนกันได้หมดอย่างเงี้ยลองตัวเริ่มต้นก่อนก็ได้ประหยัดงบจาก 10,000 กับอีก900 บาทอะกับ
27,000อะไรเงี้ย
27,900อะต่างกัน 17,000 เนี่ยไม่เบานะ
อืมใช่
ไม่เบาต่างกันเยอะอยู่มัน
ใช่ ซื้อได้สองเครื่อง
ซื้อไอ้นี่ได้3เครื่อง ซื้อไอ้นี่ได้3เครื่องแล้วไงถ้ามีทีมงานก็ซื้ออันนี้3เครื่องส่งให้ทีมงานใช้ดีกว่านะ
เออ
และนี่นะครับผมก็เป็นความคิดเห็นของทีมงานอาตี๋รีวิวนะครับผมยังไงเนี่ยถ้าได้เครื่องจริงนะครับก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูถึงความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับผมยังไงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์เพจอาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอพวกเราบ่อยๆนะครับผมมาขยี้อะไรแบบนี้ให้ฟังถึงวันนี้นะครับถึงเวลานี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมตี๋โอแล้วก็
ครับ ตี๋ ice ครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ